สวัสดีครับ พ้อกับพงษ์พารวยคือเก่าครับ มื้อนี้สิมาให้แนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ งวดนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด่นเลขฟันมาให้ท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขแอดก็เข้าสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม งวดที่แล้วเข้าสามตัวแตกเลย งวดนี้จะเป็นจั่งใด จะเข้าบ่ จั่งมาพิจารณากันครับ งวดนี้แอดให้เด่น 1 กาก็บ่ออกท่านผู้ชม 1/11/67 เด่น เลขเด่นท่านผู้ชม งวดนี้แอดให้เด่น 0 เด่น 0 ท่านผู้ชม งวดนี้ 0 จั่งใดก็มาท่านผู้ชม เพราะว่ามันเฮ็ดได้สักสองสามเทื่อก็ลงได้ 0 เดี๋ยวแอดสิจับคู่ให้ท่านผู้ชม สามตัว 602 906 สองตัวจับคู่ได้ 02 06 05 ท่านผู้ชม 07 กัน 09 เด้อท่านผู้ชม 9 กับ 6 เทื่อมาตัวเดียวกัน กัน 09 ถ้าเลขแอดให้แอดเลือก แอดมักสองตัว มัก 02 มัก 02 กับ 06 มักเลขนี่ล่ะคู่ 02 กับ 06 สองคู่ ถ้าท่านผู้ชมมักนำแอดบ่ ถ้าบ่มักก็จับใหม่ก็ได้เด้อท่านผู้ชม เอาศูนย์จับ ศูนย์ใดก็ได้จับเอา ถ้าท่านผู้ชมบ่มักนำแอดก็ได้ อาจจะเป็น 04 08 ไปจั่งซี้ 03 ไปจั่งซี้ก็ได้ แต่เฮ็ดได้นั้นเลขได้เด่นศูนย์งวด ศูนย์ แต่ว่าสิมาบาล่างมาบนก็บ่แน่ใจท่านผู้ชม ก็ติดบนติดล่างไว้นำ แต่คิดว่าศูนย์นะต้องอยู่ล่ะ ต้องอยู่ล่ะตัวหนึ่ง แต่ว่าเราหาตัวจับ เราสิจับตัวใดเท่านั้นล่ะ นี่ พงษ์พารวย เลขแอดพงษ์พารวย งวดนี้ มันสิเข้าบ่งวดนี้ท่านผู้ชม มาสามตัวอีก ก็สิบ่หมานบ่งวดนี้เนาะท่านผู้ชม อย่าฟันไปที่ศูนย์นะท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูดก็รูดศูนย์ รูดศูนย์มัน ถ้าบ่แน่ใจก็รูดศูนย์ก็ได้ สำหรับเลขมีที่มากับเลขลุงใจดี ก็สิลงให้คลิปต่อๆ ไปใกล้เลขสิออกนั่นล่ะท่านผู้ชม เพราะว่ายังบ่ได้ เพิ่นก็ยังบ่ให้มาอยู่ ลุงใจดี กับเลขมีที่มาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นอยู่ ว่าสิให้ตัวใดงวดที่แล้วบ่เข้า แต่ว่างวดวันที่ 1 พฤศจิกา 67 นี่ บ่ฮู้ว่าจะให้ตัวใดมา เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อ เดี๋ยวแอดก็สิลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ลงเลขแอดก่อน งวดนี้เด่น 0 ครับ ท่านผู้ชม เด่น 0 มี 602 906 ตัวเจาะ 02 06 05 07 และตัวกัน 09 กัน 09 ท่านผู้ชม ตัวกัน 09 นะครับ ตัวเน้นคือ 06 เผื่อมันกลับหัว ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดจับให้ก็จับเอาก็ได้นะครับ เอา 0 เป็นตัวตั้ง งวดนี้ 0 มา น่าจะ 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ เพราะทำได้สองสามรอบก็ทำได้ ลงด้วย 0 งวดนี้จะมาไหมท่านผู้ชม ถ้ามาก็ FC ปังๆ ปังๆ ด้วยไปด้วยกัน เหมือนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ปัง งวดนี้ก็ปังคือเก่าท่านผู้ชม ก็พิจารณาเอาเด้อท่านผู้ชม เลขแอดให้มานี่ ถ้าเข้าความฝัน เลขหม่องใดมันตรงกันกับท่านผู้ชมก็จั่งจับใส่เอาเด้อท่านผู้ชม ถ้ามันเข้ากับเลขทางอื่นมา มาจับใส่กับเลขแอดบ่ สายวิ่งสายรูดก็วิ่ง 0 งวดนี้ท่านผู้ชม แต่ก็อย่าลืมเลขสูตรเด้อท่านผู้ชม ลงคลิปแรกเลขสูตร วิ่ง 1 วิ่ง 1 เลขสูตรนี่ก็เข้าทุกงวดท่านผู้ชม เข้ามานี่หลายงวดละ เลขก็บ่กี่คู่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มั่นหมานเฮงๆ เด้องวดนี้ เฮงๆ ปังๆ กับพงษ์พารวย มั่นหมาน คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ